อันอีกเอฟเอฟนะตั้งแต่เขาอันนั้นให้
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า แกงเห็ดละโงกพี่น้อง
แซ่บๆพี่น้อง ลาบหมู
ลาบไก่
<laughs> ลาบไก่พี่น้อง
แจ่ว
แจ่วปลาแดก ข้าวเหนียวเฮาก็กระสอบบักใหญ่
สบายดีพี่น้อง มาได้กินข้าวนำกัน
ข้าวแลงนำกันพี่น้อง
กินข้าว กินข้าว
จะสมเนาะ เลือดมันไปเปื่อยแล้วเริ่มมาสมเนี่ย
แกงเห็ดละโงกพี่น้อง
แซ่บ
กินได้อยากจะสั่งได้เด้อ
รสเด็ด
ขาย
น้ำซุปเข้มข้น
ขาย อยากจะเล่นขาย มากินใหม่
อืม
หัว หัว
อย่างสุดหน่อย
ก็หัวสะดอก
อ๋อ เดี๋ยวเวลา
เดี๋ยวไปแล้วแบบ เราโทรมาตั้งแต่เรานั่งกินเบียร์
เออ
นั่งกินเบียร์
ต่อไป
คนอยู่บ้าน
ว่าอันนี้ก็สม
เป็นผสมเนาะ
อันนี้แห้งกว่า
เออ พอดี เฮ็ดละโงกมันก็นั่นแหละ เออ แกงเห็ดมันก็นั่นแหละ
เนาะ ผสมได้ไหมเนาะ แซ่บ เอามื้อนั้นเจ้าฮู้บ่ เฮานั่งล่าง เบิ่งนั่งล่างแล้วก็กินข้าวแล้วเกือบ 3 ทุ่ม เฮ็ดแบบมา 6 โมงเนาะ เฮาลงไปกรอกน้ำนะ เฮาก็เลยเฮ็ด เฮาก็เลยเอาขึ้นมา จะได้ไปเฮ็ดไข่
เน่าบ่ ก็ได้
เราซื้อมาโล
แต่ตัวนี้พอดีงาม
มันอยากกินแต่ตัว
อะไรก็
มันอยากกินแต่ตัว
ก็เอาง่ายจัง ง่ายบ่
เยอะ
บ่เป็นหยังดอก ตัวมันนะ สองคนหนึ่งก็คือ ที่สามกันนี่ก็ดีเนาะ
โอ้
นี่กระดาษทิชชู่
คนคอน
กินได้พี่น้องเอ้ยเห็น กินได้พี่น้อง มีปัญญาเลยพี่น้อง แต่พี่น้องเห็น
มันยังบ่เข้ามาเนาะ
พี่น้องบ่ พญาบ่เห็นดอก แต่พี่น้องอะเห็นนะ
เพิ่นไปหาเองหรือเพิ่นซื้อเนาะ ซื้อแล้วเนาะ
ตลาด ทำไม
เราคือ
บ่ลงไปเอาปุ๊บ
ไปหาเองเนาะ
ทำไมบ่ลงไปหาเอาอันบ่ไปเอาปุ๊บนั่นบ่โอ้ยยังจ้างก็บ่ได้กิน นี่มันก็ยังเริ่มเน่า
แต่ว่าผู้อยู่นำลาวนะเนาะพวกคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อืมบ่
เลยไปหาซื้อ
อืม
หาเฮ็ด
50 บาท
มีแต่ซื้อ
ห่อบักไง
อ๋อบัตร
กินมาเบิดได้
อืม
ตอนนั้นจะพิมพ์
ปวดท้อง
แปดห่อ
แปดห่อ
บ่เป็นหยังมื้ออื่นกันเด้
อืม
มื้ออื่นฉันกลับไปได้ไปก็ได้หรือเปล่า
กินเนาะ
อืม นั่นน่ะอุ่นไมโครเวฟอีกยากเลย แล้วทีวีเรามาเบิด เรื่องเรามาเบิด
เอาเมื่อเลยนะ
อืม
อยู่นี่ต้องชิม
แล้วยังอยู่ได้อันนั้นผู้เดียวเงียบฮะ
อุ้ยถ้ากินได้พี่นะ อืม มาป่ะ ก็ไม่ไปกินเนี่ยบ่
เขา
คือบางเทื่อมัน อันไม่ทีวีเขาก็บ่ได้เบิ่งหั้นนะ
อืม
ขอไปดูได้
อืม
หืม
ขอไปดูได้ห้องไปทำงาน
นอนเล่นไปนอนหา
อันบ่ได้ทำงานเลยจะอยู่บ่ได้ลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่ง
เออ
เหมาะกับคนขี้คร้าน
อืม
คนขยันอยู่บ่ได้ มันเป็นไข้คนขี้คร้านนั่นโอ๊ยอยู่ได้สบาย
อันนั้นมาทัวร์สิไปล้างฮะ
อืม ผักก็มีได้ผักชีลาวก็มีนะ
อืม
แป้ง เตรียมใช่ไหมอืม
อันนั้นมันเลย
คอยอิ่มไปเลย
อืมเขาไปล้าง
อืม เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องได้กินยังเนาะกินข้าวแรง ได้ยังกินเนาะ
แต่เรื่อง
จะกินหยังเนาะบ่ได้
เออ
พี่น้องมีแต่กินข้าวกับหยัง
อืม เอาพี่โป๊ะ
อืม
อืม
เฮ็ดหยังกินแลง
อืม
เอาซื้อตอนนั้นเนาะนน
อืม
เก็บไว้ซื้อตอนนั้นน่ะ300บ่
อืม
อันนี้ก็300
อืม
300ค่ะ
300แต่ว่ามีแต่ตัวอันนี้มันน่ะตัวเถามันน่ะเฮานะ
อืม
อยากบ่าย
บ่แม่นสินั่นน่ะอืม
เออ แพงอยู่แล้ว ทำไมมันหลายขึ้นนั่นเนาะ
อืม
มันสนุกนั่นน่ะให้ว่าที่สั่งมันสนุก
ต้ม ต้มแล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้อยากแล้วก็มาแกงได้
อืม
อืม ยำพะยาก
ตัวอันปลาเมียวเราหาเก็บแล้วเนาะเฮ้ยได้หลายอีหลีแต่นั่นน่ะจะเฮ็ดละโงกมา
อืม
แล้วคือบ่เห็นต้มไว้
แล้วก็จะเฮ็ดนั่นน่ะ
หนึ่งว่าบางครั้งมันเป็นเหนียว
อืมแล้วตู้เย็นแล้วก็ย่ำน่าจะมาแกะ
นี่หนึ่งว่าเรื่องของหมูก็หลายเนาะของหมูเนาะ
เนาะ
หนึ่งว่าคน
มันคือบ้านบ่ไปแล้วบ่ได้ไปไส
ชื่ออึดบอกคนไป
อืม คนไปกันมีอยู่ดอก
แซ่บ
บ้านแม่เมื่อวานแม่ก็กินฮอดอันพออยู่บ่แม่ก็กินฮอดให้ได้เนาะว่ะ
ช่องทางแต่ว่านั่น
บ่เป็นหยังดอกตั้งสู้ซื่อ
แซ่บแซ่บ
อืม ขออนุญาตใช้มือ เมี่ยงผักติ้วนี่เด้อต้องกินกับเมี่ยงโคตร
ก่อน
จะได้จบเพียงเท่านี้เลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอขอบมกขอบใจคนที่
มาหาส้ม
กดเข้ามาเบิ่งให้สาวพิมพ์เด้อครับผม
มาหับส้ม
ขอบคุณเลยบ๊ายบาย มารับชมช่องสาวพิมพ์เอาว่าใหม่ก็ได้เอากะคัก <laughs>
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ้า
บ๊ายบายพี่น้อง
อืม